สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรปฤดูกาล 2021-2022 อินคายกุนโดกัน ยิง 2 ประตูให้ทีมแซงชนะแอสตันวิลล่า 3-2 คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในเกมส่งท้ายซีซั่น ซึ่งเขาเหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกแค่หนึ่งฤดูกาล แต่ทางสโมสรไร้ท่าทียื่นสัญญาใหม่ให้กับเขาดังนั้นกุนโดกันอยากจะนัดเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของทีม หรือผู้บริหารมาเปิดอกคุยขอความชัดเจน เอาแบบหมดเปลือกเพื่อจะได้ขีดเส้นทางอาชีพอย่างเหมาะสม ลิเวอร์พูลกลายเป็นอีกทีมที่ร่วมวงล่าตัว อุสมานเดมเบเล่กองหน้าของบาร์เซโลนาแบบไร้ค่าตัวในช่วงเดือนหน้า โดยหงแดงเตรียมปรับโครงสร้างแนวรุกของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะซาดิโอมาเน่อาจจะย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกในขณะที่โรเบโต ฟิมิโนก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมมากเท่าไหร่ในซีซั่นนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถย้ายออกจากทีมได้เช่นกัน และล่าสุดสปอร์ตรายงานว่าโอกาสที่เป็นไปได้เหล่านี้เป็นการเปิดทางให้หงแดง สามารถคว้าตัวเดมเบเล่ได้ แต่หงแดงต้องแย่งตัวนักเตะกับปารีสแซงต์แชร์แมงและเชลซีฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่า อีวาน เปริซิชตกลงย้ายมาเล่นกับสเปอร์ด้วยสัญญา 2 ปี ส่วนการตรวจร่างกายจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้า ณ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ พ่วงการเซ็นสัญญา ทั้งนี้เหตุผลที่เปริซิชเลือกสเปอร์ เพราะอันโตนิโอ คอนเต้ อดีตเจ้านายเก่าต้องการประสบการณ์ของเปริซิชมาช่วยทีม รวมถึงตัวนักเตะอยากมาเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นกัน คาลีดูคูลีบาลีเหลือสัญญากับต้นสังกัดจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2023 และยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ ทำให้นาโปลีเตรียมขายเจ้าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียตัวไปแบบฟรีๆในปีหน้า โดยตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ 25 ล้านปอนด์ ซึ่งล่าสุด สปอร์ตรายงานว่า บาร์เซโลนาเล็งคูลีบาลีเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในการเสริมแนวรับแต่เจ้าบุญทุ่มมีปัญหาด้านการเงิน และจะต้องขายนักเตะออกไปบางส่วน เพื่อหาเงินทุนมาจ่ายค่าตัว และค่าเหนื่อยของคูลีบาลีส่วนทางนักเตะได้ยอมรับว่าอยากย้ายมาเล่นในถิ่นคัมป์นู มาก้ารายงานว่าอังเคลดิมาเรียกำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ทำให้ตัวแทนของนักเตะเสนอขายดิมาเรียให้ค่ายต่างๆประมูลราคาแย่งกันโดยหนึ่งในนั้นคือแอตเลติโกมาดริด อย่างไรก็ตาม ทีมตาหมีกำลังโฟกัสเรื่องการผ่องถ่ายนักเตะส่วนเกินออกไปมากกว่าหน้าใหม่ ดังนั้นจึงปฏิเสธการยื่นข้อเสนอส่วนตัวให้ดิมาเรียพิจารณา เท่ากับว่าจะเหลือแค่ยูเวนตุสที่เสนอสัญญา 1 ปี บวกเพิ่มได้อีก 1 ปี ค่าเหนื่อย 7 ล้านยูโรต่อปีให้กับดีมาเรีย ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจสุดๆ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ